ตายเลย
เอาละเพื่อนๆเอ๋ยวันนี้เรามาอยู่กันในแบบ Specter กันนะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนใหม่นั่นก็คือคนที่มีชื่อว่า ซาซากิเคนโชคนนี้นี่คนนี้เลย
หรือน้องชายมันเอง
เอากล้องไปด้วย
ทำไมมันกดกระโดดไม่
กล้องไป
น้อง
ได้
ด้วย
ชายมันเอง ก็จะแกล้งน้องมึงจะไง
เฮ้ย
เขาเอานี่ไปนะเขาเอาเครื่องวัด
จะแกล้งน้องมึง
FPS ไปกับ นี่
ได้เลย
แล้วก็นี่
ใครจะตรวจใครจะ นี่นะ
เฮ้ยไอ้กูหยิบไฟฉายไม่ได้เพื่อนช่วยกูด้วย
เอาไม่มีใครตอบกูเลย
อะไรวะ
ฮัลโหลใครตอบกู
แล้วสับ มันเล่นยังไงอ่ะ
อ่ามึงไม่เคยดูคลิปวิดีโอ
โอ้นี่ไงโอ้กูหยิบไฟฉายมาแล้วเอา
เฮ้ย แล้ววิธี
เอ๊ะ
มา
การเปิดสมุด
เอาชื่อนี่มาจะเอา
เปิดยังไง
โทษโทษโทษ
สมุดเปิดยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอเฟลมึงเอา spirit box ไปดิ
spirit box เหรอ spirit box อยู่ไหนนี่
เดี๋ยวไปคุยกับมันไม่ต้องพิมพ์คุยกับมัน
เนี่ย spirit box เนี่ย spirit box
แล้ว ย่าแล้ว กู ไปตรวจไอ้นี่ให้เดี๋ยว
กาฟิลเฮ้ยโชกุนการกดสมุดกดตรงไหน
ตรวจ กดสมุดเหรอ มึงเห็นคำว่าอันนี้ไหม
เออ
อ่า
มันใช้ยังไงอ่ะ
ว่าไม่ออกเห็น JOURN นั่นแหละแล้วก็กดไปหน้าสุดท้ายเลย
นี่
โอ้ชื่อผีผีชื่อว่า
แล้ววิธีการเปิดไฟฉายเปิดยังไงอ่ะ
โซเฟียโซเฟียเดสโซเฟียได
ไม่เหรอเปิดไฟก็ไลท์ไง
ฟิวมันใช้ไฟฉายยังไง
ฮะ
lightning ไง
ก็กดคลิกซ้ายไง
กูเปิดไม่ได้อ่ะ
คลิกขวากดคลิก
กูหยิบไฟฉายมาแล้วแต่กูเปิดไม่ได้
ลืมไปเพราะไม่มีไฟฉาย อาชิบหายแล้วมึง
กูหยิบมาแล้ว
ไม่เอา
เอาเถอะก็กดคลิกปกติ
ไม่กูไม่มีเว้ยกูไม่มี
นี่ไฟฉายอยู่นี่
ต้องให้น้องมึงเดิน
มันต้องมีทุกคนดีไฟฉายอ่ะ
เขาเอานี่มันเป็น
นี่หนูมีไฟฉายสองอันอ่ะ
ที่แบบตรวจรอยนิ้วมือมาแทนไฟฉายใครมีกุญแจบ้านไข
นี่นี่นี่ เปิดพัดลมไว้ทำไม
เดี๋ยวเรามาไปปิด
ไม่เปิดไปเลย
แล้วนั่นแก้วน้ำใคร
เอ้ย
เปิด
ไอไฟมันหยิบไฟฉายไปสองอันไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หนึ่งอันพอ
วัด FPS นี่ต้องยังไง
มาต้องการเข้าวัดยื่นความร้อน
กูวัด FPS นะ
ว่าหนาว
FPS
เปิดไฟฉายด้วยนะมองไม่เห็น
ไอเกมนี้มันเล่นยังไง ทำไมมันแหลกจังวะ
เออเนาะ
ไม่เห็นแหลกเลย
ตกอีกต่างหาก
ใครได้มาห้อง
โอ้
โอ้
นี้หน่อย
โอ้โหปิงเขา100กว่าเลยเมื่อกี้
โอเค
โอ้โหปิง
ตอนนี้ห้องนี้เคลียร์
โอ้ทุกคนโอ้ปิงเป็นพันเกิดอะไรขึ้นวะ
รอคุณหน่อยเหรอ เดี๋ยวพอมึงไม่รู้นะอุณหภูมิห้องไหนอะ
ไม่มีใครรอหนูเลย
เฮ้ยใครใครของ
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้แหละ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 
ห้องนี้เหรอ
ใช่เหรอทำไม
นี่ ไอ้เหี้ย 7
FPS ไม่ 5นะ
7 5 6
อยากออกว่ากลัว
5นี่แหละนี่แหละ นี่วางสมุดอยู่นี่จอ
ตรงนี้เหรอ
ไม่มีใครรอหนู
ปืน
อุณหภูมิเอ้ยมันอาจจะมีห้องอื่นที่อุณหภูมิน้อยกว่านี้นะ
เลย มาหาหนูหน่อยค่ะ
เนี่ยคนน้อยเลยนะ
อะไรวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวก็เจอ
หนูไม่ไฟฉายหนูใช้ไม่ได้
แป๊บนึงแหละกูเดี๋ยวกูต้องทำการวางไง
อ่ะ
ดับเบิล
เดี๋ยวกูวางกล้องไว้ตรงประตูนี้นะ
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
นี่อะไร กูอยู่นี่เนี่ย
ห้องนี้นะ
ใครวางกล้อง
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้มันอยู่ไหนเนาะ
ใครวาง ใครวาง โอเคกูวางกล้องแล้ว
ไม่มีใครมา
วางกล้องแล้ว
เอาก็เดินไปเดี๋ยวก็เจอ
แล้วเราก็กลับไปที่รถ
อะไรของเธอเนี่ย
ต้องไป
กลับ
หาสวิตช์ไฟก่อนเอา
ที่รถ ที่รถไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
ผีผี ผี
อ้าวนี่ไง
ผีปิดไฟผีปิดไฟ
อะไรของมันวะ
อ๋อ ถ้าปิดไฟเล่นแบบนี้ถ้ามันยกของได้ก็แปลว่า
ผียกของได้ด้วยใช่ตอนนั้นมีของตกด้วย
ผีโมโห
อ้าวแล้วมันอีกแบบไหนรู้ไหม
ทำไมหนูเปิด
โอนี้เหรอ
ไม่โอนี้มันต้อง
เดี๋ยวยายจะ
อะไรอ่ะเป็นตัวอะไรอ่ะ
โอนี้มันคำว่ายักษ์ไม่ใช่หรอ
เปิด
อืมใช่
โอนี้คือยักษ์ใช่มันจะเป็นตัวใหญ่
หรือว่าจะพูดโอนิจัง
<laughs> โอ้ดีจัง
ต้องกดยังไงบ้างอ่ะมันจะมีขึ้นเป็นหน้าแรกแล้วมันก็จะมีเป็นอะไร
ตอนนี้เออเรายังไม่รู้เลยตอนนี้เราเคลียร์ไปแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้อยู่คนเดียวน่ากลัวมากไฟฉายก็ไม่ติด
quest นี่ไง quest ตอนนี้ผีชื่อว่าอะไรวะอ่านให้หน่อยดิ
เออ
เบล
ชื่อแดงๆป่ะ
ว่า
ไฟฉายไม่ติดแล้วเนี่ย
ใช่ อ่ะชื่อไหน
ผีตัวนี้มีชื่อว่าโซเฟีย
เฮ้ยดำเร็ว
โซเฟียไดส์
มันต้องคุยกับมันเองนะเว้ยมึงมี spirit box
เปียได้คอมอน
ได้เลย
แป๊บนึงดู quest ถัดไปก่อน quest ถัดไปอ่า
ไฟ
เอ้ย
ขอไปถ่ายได้ป่ะไฟ
ใครใครเต็มตัวใคร
ไฟ
อ่า ใครเต็มตัวอยากเจอผีมั้งไหมใครอยากจะเจอผีมั้งไหม
ไฟที่ไหน ไฟอยากเจอ
มันต้องมีคนหนึ่งเห็นผีเว้ยแล้วก็ต้องถ่าย น้ำเน่า
แต่กูไม่มีกล้องนะ
ก็กล้องที่มึงวางอะ
ไม่อันนั้นเป็นกล้องวิดีโอมันไม่ใช่ต้องเป็นกล้องอีกกล้องนึงที่มันสามารถถ่ายรูปได้มันจะ
นั่นแหละ
มีห้าช็อต
อะโล
อะโลอะโล
ฮัลโหล
อุ้ย ทำอะไรตกอ่ะ
ไม่เฟลมึงต้องพิมพ์พูดกับมันเว้ย
เสียง
อะไรนะ
ทำไมหนูใช้ไฟฉายไม่ได้
ไปหาสวิตช์ไฟกันไปเปิดไฟ
อ่าเราได้ยินเสียงกระจกแตกเลย
เขาก็ได้ยิน
อันนี้ห้องน้ำ
ต้องเปิดน้
ห้องน้ำมีน้ำเน่าปะ
อ่าใช่
โอเค
อะโลโซเฟียดาสอะโล
ำมึงดับสวิตช์ไฟทำไม
LSPD LSPD เนี่ยสวิตช์ไฟ เปิดเลย
เจอแล้ว กูเปิดแล้วมึงปิดทำไมกูเป็นคนเปิดแล้ว กดอีกรอบไปกดอีกรอบ
ตัวที
กดอีกรอบ
อ๋อ ดี
กูเป็นคนเปิดแล้วแล้วมึงเปิดอีกรอบทำไมเนี่ย โอเคได้ละ
อ่ะ ได้ยัง
ได้
ประตูนี้เปิดได้ไหมเอ้ยเปิดได้
หนูเปิด
เสียงอะไร
อ่าน่าจะเป็น
เฮลโล
มันได้ถือ spirit box
ทำไมในตัวหนูมีกล้องวะ
มันต้องถือ spirit box นะเฮ้ยทำไมมันไม่เขียนนะ เฮ้ย เอดามาสกะ
กูขอ spirit box ดิกูขอลอง spirit box หน่อย
อ๋อต้องวางแบบนี้กูกดวางผิดสินะ
ฮัลโหล
ไหนลองตรวจสิ
ไม่ไอ
อืม
จะได้
เนี่ยตรงนี้ไว้มึงเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยไฟดับ
ไม่ไป
ไอ้เชียนี่ใครปิด
ไป รีบอัดไป เสร็จเฮ้ยกราฟิกตัวมึงดู FPS ได้ปะ
เราไม่ได้เอามา
ไม่น่าขอ
ไม่ไอ้น้องเนี่ยไอ้ไฟมันมีเนี่ยไอ้ไฟมันมี
ไม่
อ๋อได้
ทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้
ไอ้ไฟมึงเก็บไปทำไม
เก็บอะไร
อาจจะ
มึงกูรู้เมื่อกี้กูเห็นมึงเก็บกับตัวเลย
หนูไปแค่เนี้ย
ขอไฟฉายอันนึงไฟส่งดอกไฟฉายมา
หนูดรอปไฟฉายตั้งนานแล้ว
เด็กเล่นไม่เป็นเด็กเล่นไม่เป็นเนี่ย
เด็กเล่นไม่เป็นนะ
ขอไฟฉายดอกมา
ดรอปไฟฉายตั้งนานแล้วหนูเหลือแค่อันเดียว เอาไปดู
แล้ว น้องหยิบอีเวนต์ไปทำไมอ่ะ
เอาแล้วไฟเก็บกล้องไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
หนูเดินไปมั่วๆแล้วอยู่ดีๆก็ไปกด
เฮ้ยลายนิ้วมือ
บางทีมันอาจจะเป็นผีขี้อายก็ได้
ไหนอ่ะ
เนี่ยเพื่อนตรงเนี้ยมีลายนิ้วมือด้วยเพื่อน
เอออาจจะเป็น ตรงไหน
ไฟดับ
ไหนตรงไหนฟิว
เฮ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยเอาโอ้
ตรงไหน
แล้วเราเมืองอ๋อเอาอีเวนต์มาให้พี่อ๋อ
โหแหลก
เออ
เนี่ยกูได้หว่า
ถ่ายกราฟิกดูกูถ่ายรอยนิ้วมือ
ไม่กูไม่มี
เฮ้ย
พวกมึงเตรียมตัววิ่งวิ่งอีเวนต์อ่ะ
FPS FPS 5วิ่งเอ้ยล็อกประตูด้วย ล็อกประตู
บ๊ายบายลาก่อนไม่อยู่เลย
มันล็อกมันล็อกประตูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปไหน
แป๊บนึงไปตั้งหลักก่อนมันอีเวนต์ห้า
จริงเหรอ
เมื่อกี้ตรวจแล้วไม่ได้ยินเสียงเหรอ
FPS
ระดับ5เลยเหรอ
ไม่
ไม่ได้
FPS มันก็คือแบบว่าผีมันอยู่ตรงไหนเว้ยถ้ามันเป็นระดับ5ก็ต้องเขียนไปในหนังสือเว้ย
ได้เลยกดตัว
อืม
J เข้าไปฟึบ
มีโอกาสสูงที่มันจะเป็นโอนี้อ่ะ
เออกูบอกแล้วโอนนี้
EMF ระดับ5เลยเหรอ
FPS 5
ระดับอ่ะ
แล้วก็มี
โอ้ my god ทำไมกันทำไมค่าของกู ไม่นะ
อากาศหนาว
ฟิวไฟฉายหนูใช้ไม่ได้อ่ะ
งานหนาวเลย
ดูดิ
ตอนนี้เราคิดไปแล้วหนึ่ง quest ใช่ไหมได้เวลาเขียน
เร็วเร็ววิธีการ
หลักฐาน หลักฐานได้ EMS 5 2มันไม่คุย spirit box มันไม่คุยกับ spirit box แล้วก็ไม่เขียนหนังสือ
นี่ไง FPS 5 FPS 5แล้วก็
Fingerprint
แล้วก็
ยังไม่กลัวอะไรยังไม่กลัว waiting
Spirit Box
เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้
freezing ป่ะ freezing ป่ะหนาวป่ะติดลบป่ะอุณหภูมิอ่ะ
ไม่ถึงติดลบไม่ถึง
แต่หนาวไหม
ไม่หนาวไม่หนาวไม่มีควันไม่
ฟิว ทำไม
Ghost orb มีไหม
ทำไมหนู
เอ้ยไม่ยังไม่มีใครตรวจเลย
เอาแล้วใครเปิดประตูทิ้งไว้แล้วเนี่ย
Ghost orb ดูไงอ่ะ
ใครเอาใครได้เอาไอ้แว่นอันนั้นมาให้กู
อ่ะนี่แวนเอาไป
อายเนี่ยมึงต้องไปตรวจด้วยว่าผีตรงไหน
เราไปเลย เดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่ในมือ EMF เนี่ยเอาไปดิ
เปิดไม่ได้
ไปไปไป ฮัลโหลฮัลโหล where are you
มึงพูดไม่ได้มันไม่ได้ยิน มึงต้องพิมพ์
เดี๋ยวหนูเปิดไฟฉายไม่ได้
ถ้าคุยกับมันอ่ะต้องเขียนชื่อด้วย
ได้
คุยถ้าจะคุย
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรอ่ะ
ไอเฟลมันชื่อว่าอะไรนะ
เฮ้ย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  ตรงนี้ Can you see
เอ่อ มีใครไปเช็คชั้นสองยัง
ยังไม่มีอากาฟิลมึงเอาไปคุยฟิลมึงเป็นคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษได้เยอะที่สุดเอาไปฟิล
ครับ
ไม่เอาทำไม่เป็น
เฮ้ยทุกคน
มึงก็หยิบ spirit box มาแล้วก็เปิดแล้วก็พิมพ์
พิมพ์ว่า
เราจะ ไปตรงที่เอ็มห้าก่อน
ฮัลโหล มึงพิมพ์ว่า give me a sign แล้วก็ชื่อมันแค่นั้นก็ หรือมึงจะกวนอย่างที่มึงก็ได้บอกว่า
ไปทุกคนตามผมมาไปตรงห้องครัวก่อนทุกคนไป
How are you How are you
ทุกคนไปห้องครัว
Give us a sign
ไม่ต้องเขียนชื่อด้วยไม่เขียนชื่ออะ
ไปตรงห้องครัว
ไม่เราต้องขึ้นชั้นสอง
ไปห้องครัวก่อนไปห้องครัวก่อนว่าดูดิว่ามันเขียนไหม
เฮ้ยมันเขียนมันเขียนมันเขียน
เขียน
เขียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่อะไรนะ
Ghost Writing
มันคุยกับ book มันคุย book เนี่ย ก็แปลว่า
โค้ด writing
Ghost Writing
เอ็ที่มันเขียนว่า WRITING ป่ะ writing
ใช่
เอ้า
เหลืออันสุดท้ายอ่ะ
แล้วใครทิ้งไฟฉายไว้นี่เนี่ย
ท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
เอ้ากด
ลายนิ้วมือ หมดเลย
เออ เออ finger อ่ะ
แป๊บนึงกูเช็คอยู่ ฮะ
ฟิวเปิดไฟฉายไม่ได
ลายนิ้วมือมี
้
ไหนเอาไม่เห็นเลย
เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเปิด
ตรงกระจกตรงห้องครัวเนี่ยตามผมมา
ไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงกระจกตรงห้องครัวตรงนี้ นี่ ตรงกระจกอ่ะ มองขึ้นไปอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
หน้า
โอเค เราได้หลักฐานเพียงพอแล้ว
เราได้แล้วไป ให้ไฟเจอผี ให้ไฟเจอผี
ที่เหลือก็คือไอ้ไฟเกียร์
ให้ไฟอยู่คนเดียวไฟลงอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวนะ REVEN อะไรสักอย่างอ่ะ
และปิดประตูทำไม
ได้ตรงนั้นมา
กูไม่กลัวหรอกนะ
ไป กลับไปกลับได้ครบแล้วไป
แล้วมึงจะปิดทำไมวะ
ดูแล้วว่าได้
กวนตีนไม่เรายังขาดเจอผี
นั่นก็ต้องให้ใครสักคนเสียสละไม่นั่นไม่ใช่กูแน่นอน
เฮ้ยเฟลน่าสนใจอยากจะเจอผีไหม
<laughs> ไม่เอาหน้า
เอาหน้าสนุกนะ
เจอผีเหรอ มาดิ
เออ
มาดิกูท้าทายมากมา
มันเป็นอะไรนะ
เรายังไม่ได้เช็คชั้นสองนะเราต้อง
เลย
พวกเองได้อะไรบ้างเขาได้ e web 5แล้วก็ได้ Ghost Light
ถ้าเรา
Fingerprint แล้วก็ Ghost Writing
เจอรอยนิ้วมือนี่เราต้องเขียนว่าอะไร
Fingerprint ไง
ไอ้เพื่อน
อ๋อ finger โอเค
ไอ้เพื่อน
fingerprint
มันจะได้เป็นตัว REVE สักอย่างอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมันต้องมีใครสักคนที่มี
Kill me
มันของมึงได้อะไรวะของกาฟิลพีพีของมึงอ่ะได้อะไรสกุล
หัวภารกิจของกูเหรอ
ไม่ผี
อ๋อผีของกูใช่ไหม
เออ
ของกูเป็น อ่า แป๊บนึงกูอ่านไม่ออก R E
ใช่ REVEN ป่ะ
ใช่ใช่
เหมือนกูเลยโอเคงั้นเราก็ปล่อยกาฟิลไว้ไปกับรถกลับ
ไม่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 เราต้องดูก่อนว่า
ปล่อยกาฟิลไว้
quest มันเคลียร์เปล่า
Kill me
ไม่มึงก็บอกแล้วไงมึงถือ spirit box เปิด
quest ถ่ายรูป มันจะ
spirit box เขียนชื่อแล้วก็ เขียนชื่ออะเขียนชื่อแล้วก็
ว่าเราไม่มีกล้องนะกับมัน
มัน
พิมพ์ชื่ออ่านชื่อของมันแล้วบอกว่า kill me หรือฮาอวด
คนละกล้องกันเคย เอง เองไม่เคยเห็นอันนั้นเล่นเหรอที่เขาจะต้องมีกล้องตัวหนึ่งที่มันจะถ่ายได้5ช็อตแล้วก็กล้องวิดีโอมันจะแตกต่างกัน
อืมแต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
แต่เราไม่มีกล้องไงคือเราต้องไปเลยเพราะเราไม่มีกล้อง
เออไปเลยเถอะ
เนี่ยลืมซื้อ ลืมซื้ออ่ะไอ้เ
เราไม่ได้ซื้อปล่อยกาฟิลไว้นู่นไปกลับ
ป็น
ไม่
เอากลับเลยเหรอ
มันต้องขึ้นรถก่อน
กลับเลยเพราะเราไม่มีกล้อง เราไม่มีกล้อง
อ่าดูซิว่าเราตอบถูกหรือเปล่า
ทำไมเรายังไม่ว้า
เฮ้ย
ทำไม
เชียวินว่ะ วินว่ะเฮียวิน
เอ้ยวินเนอร์ หลักฐานนะ
วินว่ะวิน
เอาจริงๆหลักฐานมันบ่ง
ได้ 20 บาท
เฮ้ยสมองงง
เหี้ย
อ้าว teleport fail
เหี้ยถูก
ไอ้เพื่อนมันมีคน teleport fail ด้วยวะ
ไอ้ไอ้ไฟ
ไอ้ไฟ teleport fail
โอเคเดี๋ยวกูค่อยกลับมาเล่น
กูออกไม่เลย
เฮ้ยมึงเราได้ทั้ง20
กูขอ
บาทแล้วแต่ทำไมเราไม่เจอผีสักที
ขอไปอาบน้ำก่อนนะ
เออทำไม เราไม่เจอผีวะ
เออไอ้เฟียปิดคลิปดิเฟียปิดคลิปดิ
ไปอาบน้ำก่อน
เอาล่ะ
เฮ้ยดูถ้าพวกเราได้โน้ตบุ๊กกันแบบครบทุกคนแล้วเล่นเกมจริงแม่งเลยเก็บตังค์ซื้อเกม
ทุกคน
เออมันก็ดูดุอยู่นะ
เออ
เกมจริงน่าจะหนุกกว่านี้เว้ย
มันหนุกเลย
เอาละทุกคน
พี่ยังพูดอีกเหรอว่าวันหนุก
ให้ปิดคลิป
โน
โอเค
เอาละทุกคนนะแล้วก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ปิดคลิป
จบยังวะเฮ้ยหรือเล่นต่ออีกสักตาหนึ่ง
บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เล่นต่อ เออไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ว่า จะลืมเป็นล็อตไหนนะครับ
อย่าลืมไปร้อนในไม่นะ
เฮียมันโคตรเฮียเลยเนี่ยไม่เจอผีเลย
ไม่เจอผี
เว้ย